สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเป้งพากินครับผม อีกสักครั้ง สำหรับมื้อนี้พี่น้อง ทอดมันปลาตำถั่วครับ เมนูตอนแลงครับ อันดับแรกใส่น้ำมันลงไป เทลงไปเลย พอน้ำมันได้ที่ก็เอามันปลาลงไป ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหลายๆชิ้นเลยครับ ใส่ลงไป ทอดมันปลาไม่ไหม้นะครับ เอาไม่ไหม้ อืม เอาครับ ตำถั่วครับผม อันดับแรกใส่พริกลงไป ใส่ไปเลย หมักเผ็ดหน่อยเผ็ดลายกัน ใส่เอาครับพี่น้อง แต่ผมหมักเผ็ดหน่อย ตำครับ ใส่ถั่วลงไปครับ ใส่ลงไปเลย เทลงไปเลย ตำครับ ตำให้พอหยาบหยาบ ถั่วหยาบแล้วปรุงเลยครับ ใส่ปลาแดกลงไป ใส่ปลาแดกลงไป ปลาแดกตอนเลยครับ เทลงไปเลย ผงนัวครับขาดไม่ได้ ใส่ลายแซ่บลายพี่น้อง ใส่ลายแซ่บลาย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ลงไป น้ำปลานิดนึง ใส่ลงไป โคลีครับ โคลีครับ เสร็จแล้วก็ซิมพี่น้อง ทอดมันปลาตำถั่ว ซิมแบบนี้เลย
อืม อืมแซ่บ อืม